สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับผมหนุ่มไร่อ้อย Classic นะครับ มื่อนี้ก็พามาเบิ่งชมอ้อยตอสองนะครับเป็นผลงานจากการฝังริปเปอร์แบบสองชั้นนะครับ ที่ผมถ่ายอันลงไปใน EP ก่อนๆหน้านี้นะครับผมโอเคถ้าเขามาเบิ่งกัน อันนี้ก็เป็นการเจาะเปิดแปลงนะครับ เจาะแปลง ต่อแปลงนะครับ เบิ่งผมอ้อยตอสอง สูงครับสูงแน่ งามกว่าอ้อยตอหนึ่งคุณน่ะ แต่ละลำคุณน่ะ เป็นผลงานของริปเปอร์ ฝังแบบสองชั้นนะครับผม ก็ให้เบิ่งกัน เป็นในผลงาน งามแท้แน่นอน
งามจนหกเลยเด้
งามจนพกจริงๆนะครับ รถตัดไปครับ เต็มจ้อย เบิ้งล่องเบิ้งล่องเบิ้งล่องล่องยาวเกือบ1 กิโลเมตร โอ้ลืมเอาไม้มาไป
ยาวคักเลย
ล่องยาวเกือบประมาณ1 กิโลเมตรพอดีแหละครับล่อง
ใส่เบิ่งอ้อยแต่ละกอ แต่กอ
นับเอานับเอานับเอาจากต้น
อุ้ยครับ
งามดีครับ
ตอสองเลยครับเนี่ย คุณอ่ะ
ต่อสอง
<laughs> ยาวคักครับ
โอ้นะ ผมสูง168ครับ เบื้องความสูง ผมก็ต้นอ้อย168
ตัดออกมาจากต้นไหนพ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เอาแหวง ลำหนึ่ง
เทียบเห็นจ้าๆเลย
ริปเปอร์ฝังปุ๋ยสองชั้นแจ๋ววะ
ว้า <laughs> สูงคักสูงเนี่ย
เงากันเงาแน่ แน่นอน ไปติดตามกันได้นะครับผม ทีมงานของเขาเอาข้อมูลเอาสิ่งดีๆมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน วัน ตัดแล้ว อ่ะโอเคครับกำลังยุ่งโยสำหรับ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ